ชาวใต้ครับที่อยู่ในเมืองจันทบุรีครับได้ทำประเพณีสืบสานอันยิ่งใหญ่นะครับโดยใช้ชื่องานว่างานบุญสารทเดือนสิบครั้งที่ยี่สิบก็เป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ สมาคมชาวใต้จังหวัดจันทบุรีจัดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบเป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วนะครับเพื่อที่จะสืบสานประเพณีและเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ โดยได้รับเกียรติจากนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีมาร่วมงานในครั้งนี้ กิจกรรมภายในงานนะครับมีทั้งการแสดงมโนราพิธีชิงเปรตการแข่งขันปีนเสาน้ำมันรวมถึงการแจกทานครับซึ่งปีนี้เป็นข้าวสารครับจำนวนห้าร้อยถุงและมีพิธีมอบทุนการศึกษาจำนวนสิบเอ็ดทุนนะครับทุนละ สามพัน บาทให้กับนักเรียนทางด้านของนายปรเมศวร์งามพิเชษครับนายกเมืองพัทยาให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สี่สิบสาม จัดโดยสมาคมชาวใต้ชลบุรีนำโดยนายสมคิดอุ่นเรือนนายกสมาคมโดยมีแขกผู้มีเกียรติได้มาร่วมงานครั้งนี้อย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา สำหรับงานบุญสารทเดือนสิบครั้งนี้ครับก็ถือเป็นการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่สิบสาม ของสมาคมชาวใต้จังหวัดชลบุรีครับเพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมของชาวภาคใต้ที่มีเป้าหมายสำคัญในการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวใต้ที่อาศัยอยู่ในเมืองพัทยาและใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตามวิถีบ้านเกิดถึงแม้จะไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมก็ตาม ทั้งนี้ประเพณีบุญสารทเดือนสิบครับถือเป็นประเพณีและพิธีที่ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับพระพุทธศาสนาที่มีความหมายถึงการระลึกถึงบุญคุณของบรรพชน